สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับช่วง Boy Review นั่นเอง ซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะพาทุกคนมาดูของเล่นในลายก็อตซิลล่ากันอีกเช่นเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอส่งท้ายปี 2024 นะครับทุกคนก็จะปีใหม่กันแล้วก็ต้องขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ปี 2025 ทุกคนเลยนะครับผมนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวคลิปสุดท้ายของปีนั่นแหละนะครับก็หวังว่าในปีหน้าผมจะพาทุกคนมารีวิวของเล่นก็อตซิลล่าให้ได้เยอะกว่านี้อีกนะครับผมนะก็เยอะแหละนะครับเพราะว่าพี่ไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะซึ่งใช่แล้วครับผมเนื่องด้วยโอกาสพิเศษแบบนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวตัวงานตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยนะครับว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมารีวิวครั้งหนึ่งนะครับผมในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้านี่เลยครับผมแต่แตนโอ้โหก็จริงๆไม่อยากจะเห็นกล่องเท่าไหร่นะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของงาน sh monsterarts นะครับผม Godzilla Minus One ก๊อปนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้นะครับผมจะมาไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแบบเป็นรูปแบบปกตินะครับผมอันนี้คือผมบอกเลยนะครับว่าผมส่งไปทำสีแล้วก็ไป custom มานะครับยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าตัวงานเนี่ยจะเป็นยังไงนะแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าส่วนตัวผมนั้นก็เหมือนเดิมนะไม่ได้สนับสนุนทุกคนนะครับไปทำการเล่นของก๊อปกันแบบนี้นะครับแต่ก็เข้าใจในหลาย ๆ มุมมองนะครับหลาย ๆ คนนะหลาย ๆ ปัจจัยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่เห็นไหมงานก๊อปนะครับเราก็สามารถไปซื้อเพื่อจะมาฝึกทักษะของเราได้นะครับในการลงสีอะไรอย่างนี้นะครับของแท้ผมก็มีนะอย่าด่าผมก็แล้วกันนะว่าผมสนับสนุนของก๊อปนะมาทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าข้างในตัวงานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม custom ยังไงนะก็อ่ะบอกนี้ด้วยนะครับงานตัวนี้ custom โดยน้อง Neko เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการ custom ให้ในครั้งนี้นะก็ Sh monsterarts Fake นะนี่ตามนี้เลยนะครับ Godzilla Minus One นะครับจากเวอร์ชันปกติกลายเป็นเวอร์ชันนี้ครับทุกคนดูนะ 3 2 1 บอกเลยครับว่าโคตรสวยปุ๊บ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะครับ โคตรสวยโคตรเท่เลยนะครับเนี่ยอ่ะแกะกล่องให้ดูเลยครับจังหวะนี้ กลิ่นสีนิดนึงนะครับเหม็นหน่อยนะนี่เลยครับหน้าตาเป็นยังไงล่ะเอาหางหลุดด้วยนะครับนี่โอ้โห ดูเทียบกับหน้าผมครับก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปรีวิวกันในรูปแบบที่เป็นใกล้ๆกันต่อนะครับว่าเจ้าตัวงานตัวนี้จะสวยงามสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปกันครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำการรีวิวเจ้าตัวงานตัวนี้กันแบบใกล้ๆกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวงาน Custom Remodel Repaint ตัวนี้นะครับผมนะเฮ้ย ไม่เชิง remodel นะครับผมเรียกซะว่า repaint ซะดีกว่านะ ซึ่งนะครับทุกคนตัวงานตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะเป็นตัวงานของเจ้า Godzilla Minus One ก๊อปนะครับผมที่ผมนั้นได้ส่งไป custom ใหม่ให้เป็นสีแบบนี้นั่นเอง โดยผลงานในครั้งนี้นะครับผมก็ custom โดยน้อง Neko นะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการ custom ให้ในครั้งนี้นะก็พูดง่ายๆเลยนะครับผม custom ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมหลักๆเนี่ยคือการลงสีนั่นเอง ซึ่งทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าใครที่มีงานแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวงานที่ลงสีมาค่อนข้างที่จะกากมากๆเลยนะครับหรือว่าลงสีมาแย่มากๆ ก็สามารถลองย้อนไปดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับที่ผมรีวิวเจ้าตัวงานตัวนี้ไปแล้วนะครับผมซึ่งนะครับผมในด้านของตัวงานเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วนะครับผมเพราะว่าผมรีวิวไปหมดแล้วนะมันก็คือจะเป็นทางด้านของการก๊อปงาน Sh monsterarts มาเกือบทุกประการเลยนะครับผมไม่ว่าจะในด้านของส่วนไหนต่างๆของร่างกายนะครับผมก็ก๊อปมาหมดเลยนะแล้วก็ในด้านของการลงสีผมบอกไปก็คือแย่มากใช่ไหมตอนนี้นะครับผมก็ลงสีใหม่มาแล้วก็คือตัวนี้นะครับผมให้น้องเขาเนี่ยลงสีใหม่นะครับผมให้เป็นทางด้านของเจ้าเวอร์ชัน Atomic Breath หรือว่ารู้สึกว่าจะชื่อ Radiation เวอร์ชันอะไรสักอย่างนะครับผมที่เป็นสีที่มันกำลังจะพ่น Atomic Breath ออกมาทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับแล้วก็จะมีเป็นยานชิเดนแถมมาให้ด้วย แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยถ้าเป็นงานแท้นะครับบอกเลยนะครับว่าราคาโคตรแพงเลยนะครับผมไม่สามารถที่จะมีปัญญาซื้อได้สำหรับผมนะก็เลยให้น้องเขา custom มาในรูปแบบที่เป็นเวอร์ชัน Heat Ray แบบนี้นะครับทุกคนนะโอ้โหเป็นไงล่ะโคตรเท่นะครับผมซึ่งเห็นไหมจุดเด่นนะครับทุกคนก็คือผมให้น้องเขา custom ตรงครีบหลังตรงนี้นะครับผมให้มีเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับผมนะเป็นฟ้าฟ้าน้ำเงินอ่อนๆอย่างนี้เหมือนกับว่ามันกำลังที่จะพ่น Atomic Breath ออกมานั่นเองนะครับก็เป็นสีฟ้าอย่างนี้ตั้งแต่ครีบหลังตรงนี้เลยนะครับผมจนถึงกระทั่งหางนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่านอกจากสีฟ้าธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันจะมีความพิเศษตรงไหนนะครับผมแล้วก็นี่คือในส่วนของ detail ตัวงานนะครับทุกคนนี่โอ้โหหัวหลุดหัวหลุดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหลุดง่ายมากนะครับทุกคนนี่ในด้านของตัวงานนะครับทุกคนก็ผมให้น้องเขา repaint ใหม่นะครับผมให้มีความเป็นสีเทาๆมากขึ้นนะแล้วก็ให้เหมือนในหนังมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่ทุกคนดูขออนุญาตซูมนะ นี่ตรงหน้านะครับผมก็ได้มีการทำสีตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมให้เป็นสีเหมือนกับตอนที่มันเป็นแผลนั่นเองนะครับนี่แล้วก็ดวงตาก็เป็นประมาณนี้ อ้าปากได้ นี่ในปากก็จะเป็นแบบปากเลอะๆหน่อยนะครับผมเป็นปากกำลังพ่น Atomic Breath นะแล้วก็ตรงพุงครับนี่คือจุดเด่นเหมือนกันนะที่จะมีสีแบบนี้ตามร่างกายของมันเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเป็นสีแบบเนื้อๆนะนี่จะทำให้แบบตัวงานเห็นได้แบบมีเขาเรียกนะ detail ได้ชัดขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตรงเล็บอะไรเอ่ยนะครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับผมนี่ก็ทำสีใหม่ด้วยนะครับตรงคลิปตรงนี้นะ นี่ประมาณนี้ก็ใครจะลองทำสีดูเนี่ยก็สามารถไปลองทำสีตามดูได้เลยนะนี่แล้วก็ที่เท้านะครับผมเป็นประมาณนี้คือเห็นไหมว่าถ้าเราไปทำสีเนี่ยมันทำให้ตัวงานนะครับผมดูมีความเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเป็นสีดำล้วนนะพอเป็นสีดำล้วนปุ๊บเนี่ยดูไม่สวยเลยนะครับเมื่อก่อนก็คือจะเป็นสีแบบเนี้ยสีเดียวกันนะแต่ตอนนี้ก็คือเห็นไหมมันจะดูแบบมีความเป็นมิติความสวยงามของเจ้าตัวงานนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่คือในช่วงเท้าของมันนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับทั้งสองข้างนะสวยงามนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนี่ดูดิข้างหน้านี่เป็นไงเท่ปะ โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ตัวงานตัวนี้ที่ผมบอกไปนะครับที่ผมเคยดูไปก็คือเป็นงาน action figure นะครับแล้วก็สามารถขยับได้เกือบทุกส่วนในร่างกายเหมือนเดิมเลยนะครับผมเราจะจัดท่าอะไรก็ตามใจชอบของเราได้เลยนะนี่ยังไงเป็นท่ากำลังพ่นอเดอร์บีดีกว่าฟึบอย่างนี้ เอ้ยหัวหลุดเอ้ยหัวหลุดต่อหน้าต่อตานะครับผมนี่คือจอยมันไม่ค่อยดีนะน่าจะค่อนข้างที่จะหลวมนิดนึงนะโอเคใส่ไปเฮ้ยเฮ้ยหล่นอีกแล้วเออใส่ก่อนใส่ก่อนประมาณนี้กำลังพ่นอัลติเมทออกมาอย่างนี้เอามือไปข้างหลังฟึบ ฟึบได้ไหมนี่ข้างหลังอย่างนี้แล้วก็ก้มไปข้างหน้าปึ๊บ ก้มไปเท่านี้โอเคกำลังพ่นอัลติเมทออกไปปึ๊บนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าได้อยู่สวยงามเฮ้ยทุกคนสวยงามนะครับเสียดายที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ Ultimate Meet มานะครับผมนะว่าจะ custom อยู่เหมือนกันนะประมาณนี้ดีกว่ายืนปกติดีกว่าสงสารปึ๊บนี่ก็สามารถยืนท่าแบบเท่ๆได้เลยนะครับผมเป็นงาน action figure โอ้ยหัวหลุดง่ายมากทุกคนเห็นไหมเนี่ยข้อเสียของการที่เราไปซื้องานก๊อปนะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้แหละนะแต่ก็ว่าไม่ใช่งานแท้จะไม่เป็นนะครับผมงานแท้ก็เป็นในบางครั้งใส่เข้าไปนะครับมันจะเป็นจอยอยู่นิดๆหน่อยๆปึ๊บเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหางจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหางที่ผมชอบมากนะคือดัดได้อิสระมากๆเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายทางขวาแบบนี้นะครับผมขึ้นบนลงล่างได้หมดเลยนะครับผมนะเห็นไหมดูดิโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็มาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันที่จุดเด่นของเจ้าตัวงานตัวนี้กันหน่อยนะครับผมในการลงสีที่น้องเขาลงสีมาให้ผมนะครับก็คือนี่เลยนะครับผมแต่ตัวงานตัวนี้สามารถเล่นแสงไฟ UV ได้นะครับเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าจะเท่แค่ไหนกันเชียวขออนุญาตปิดไฟก่อนละกันปึ๊บดูทุกคนนะเปิดไฟปุ๊บเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วดูนะไฟ นี่เป็นไงโอ้โห สีนี่คือสีไม่ธรรมดานะครับผมเป็นสีที่สามารถเล่นแสงไฟ UV ได้นั่นเองแล้วก็ทุกคนดูเงาข้างหลังดิโอ้โห เป็นไงอย่างเท่เลยนะครับเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับผมนะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการ custom สีให้ผมในครั้งนี้จากน้อง Neko นะนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ใครอยากจะได้ตัวงานตัวนี้นะครับผมก็สามารถไปดูได้ในร้านค้าชั้นนำนะครับผมร้านค้าทั่วไปแหละนะครับแอปแดงแอปส้มอะไรก็ว่าไปนะครับผมมันก็มีขายนะแล้วก็ใครอยากจะ custom งานอย่างนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อน้อง Neko กันไปได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับงาน custom ในครั้งนี้นะครับที่ custom ให้ผมนะสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนก็คลิปตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่ติดตามช่อง Lankaboy โดยมาตลอดนะครับผมแล้วก็ขอทุกคนนะครับโชคดีสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับผมปีหน้าหวังว่าจะได้มารีวิวของเล่นเยอะกว่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ Happy New Year ครับ